เอ้ยโอ้กี่หนัง ฟ้าใสใส่อีกน้อย เอ้ยฟ้าใส ใช่โอ้ยขวาขวาขวาอีกนิดนึง เอ้ยฟ้าใส ตัวเป็นแห้งฟ้าใส ใส่อีกนิดใส่อีกนิดทุบแห้งๆนั่นละนั่นละเออ โอ้ มาแต่ใส่อีกเจ้าเนี่ยโอ้ย
ไปก้องสร้างเมียสร้างงานแล้วบ่มือนี่มาใส่ขัวใส่อยู่นี่ฟ้าใสงานลันตัดแล้วบ่ไล่สาลาพุ่นเท่าท่าโลกยีรีหยังล่ะนี่โอ้ยยี่ตะขี้เดียด เกิดมาศาสตร์นี่บ่มีหยังเนาะค่ะสมองน่ะมีไหมสมองน่ะมีไหมทำการทำงานบ้างนะไม่ใช่ซ้ายฟ้าใสขวาฟ้าใสแบบนี้ไม่ผ่านนะลูกทำงานน่ะมีสมองค่ะกินตะตะวันแดงแบรนด์เม็ดแบรนด์ยี่ห้อรังนกค่ะกินบำรุงสมองบ้างจะผ่าดูนะคะมีสมองหรือขี้ค่ะแต่หัวนี่ขี้หรือสมองขี้หรือสมอง เออ
นี่หยัง
กูไม่ได้เบาดอก มึงเอาไว้แล้ว
เออตามนั่นละ เออตามมันนั่นละ
ขี้
Wow.
แนวมาก